สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาแม่น้องนาดา ก็พ่ออาลีนะครับ พ่ออาลีเพิ่งให้มาเลขลาวปล่อยเลขไทย สามตัวหางเดียวกันวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อใส่เลขลาวตัวใดเลขไทยตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดของนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และทำส้มทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียงมาที่ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
มาตามแนวทางของพอลี่ลาวพัฒนานะคะให้มาแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานี่กับเขาอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นให้ล่างออกบนนะคะลาวพัฒนานะคะ แต่ว่าในคลิปนี้มีทั้งลาวทั้งไทยนะคะ เลขไทยสูตรสูตรเลขไทยเพิ่นให้แค่สามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะสำหรับรัฐบาลไทยสามตัวหางเดียวกับเลขลาว ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดนะคะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อ๋อพอลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามแนวทางของพอลี่อีกแล้ว รู้สึกว่าเขาจะมาทุกจันทร์พุธศุกร์เนาะแม่น้องระดาเนาะแนวทาง อ่าเพิ่นพาไปเที่ยวประเทศลาวเนาะเดี๋ยวนนทิยาให้เบิ่งเมื่อนั้นลงคลิปไปได้แค่ ก็ เท่าใด
ฮอดชั่วโมงถึงนะ
โมจะมูพอลี่เรียนไปพอลี่บอกว่าให้คลิปให้พิษนะคะ ที่แรกก็ลงไปแบบนี้เนาะ เล่านะลงไปแบบนี้นะ ไปแบบนี้ ที่ข้างล่างมันเป็นแปดหนึ่งก็หนึ่งห้า ลงไปพอพ่อจะม่วงพอดีแลนไปบอกว่าให้คลิปให้เลขเล่า
เลขผิดสูตร
ให้เลขเล่าล่างพิษ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะนะคะ นะคะปล่อยลงไปสองคลิปต่อกันเลยผลปรากฏว่าข้างล่างให้ล่างออกบนมันออก ข้างข้างบน
ข้างบนแปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์นะคะข้างล่างออกสองแปดนะคะนะคะ เพราะว่าให้ล่างออกบนหอยบนออกล่าง เลขสามตัวเกือบแตกเนาะ
เกือบแตก
หนึ่งศูนย์เจ็ดมันออกแปดหนึ่งศูนย์เนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นฉลาดเพิ่นก็ซื้อบนซื้อล่างมันก็ได้บ่หลายดอกห้าบาทสิบบาทเพิ่นก็ฝากมาให้ค่ากาแฟ คนหนึ่งให้ค่ากาแฟคนหนึ่งให้ค่าน้ำค่าไฟนะคะ คุณครูพิทักษ์ฝากให้ค่ากาแฟหกสิบบาท คุณสุภาพรฝากให้พ่อลีค่ากับข้าวสองร้อยเป็นสองร้อยหกสิบเด้อค่ะ
ขอบคุณคร
ถึงมือัแล้วนะคะ
บ ให้โชคๆมันหมานเด้อให้ เอฟ ซี อย่าซื้อคือตัวหลาย พอใหญ่พอใหญ่รีบ่แม่น
พอลี่พอลี่ได้บ่พอลี่
พอใหญ่รีบ่แม่นผู้ออกเด้
พอลี่ได้บ่
เออครับ
ตามตามขนาดขับรถออกมาวันยังโทษถามนนทิยาเมื่อไหร่จะไปตามพ่อลีมันนะกำลังขับรถอยู่กำลังจะไป
ก็ ก็คือกันล่ะครับ คือกันล่ะครับกับ เอฟ ซี
พอลี่กับบ่ได้เป็นว่าซื้อตาราง
ครับคือกันคือกันครับ
นี่ก็ตามแต่กลาง
พอลี่กับบ่ได้เด้อค่ะพอลี่ซื้อตารางดูว่าเลขมันสองคู่ไหมพ่อ
ครับเลขมีแค่สองคู่เท่านั้น
พ่อก็ให้บนให้ล่างจ้ะ
งวดนี้ก็ได้มาแล้วครับ เป็น
อ่าเอาเว้าเล่าก่อนเนาะจังสิเอารัฐบาลจังสิเอาสามตัวบนรัฐบาลไทยให้จังได
ครับครับครับขอเล่าก่อนครับ
เล่ากันเนาะ เราวันที่ยี่สิบ
ครับ ได้ไอ้มาเจ็ดสี่สาม
ๆเอาดีๆเด้ออย่าให้พิสูจน์ตัวพอดี
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สามข้างข้างล่างเป็นหนึ่งสี่สี่ครับ
หนึ่งสี่สี่
งวดนี้มันมีสี่สามตัวสิบอกเคล็ดลับอีกตัวหนึ่ง
ว่า
มันสี่สามตัวนี่มันอาจมันอาจจากหนึ่งอาจจะเป็นสองก็ได้ให้ให้เพิ่มเป็นนั้นสองสี่ไปตัวหนึ่งอันนี้คือตัวกันนะคือครับ เพราะว่ามันสี่หลายตัวเกินไป
เอาพ่อ อันนี้มันหนึ่งสี่สามเนาะหนึ่งสี่สามบัดนี้ลักษณะการซื้อ
ลักษณะการซื้อก็
ให้ซื้อ
สิคือเก่าล่ะครับไอ้เจ็ดสี่กับสี่สาม
เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็สี่สาม
ครับ
แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็สี่สี่มันบ่
ครับ
หนูเขียนถือบ่
เจ้า แมนครับแมนแมน
หนึ่งสี่แล้วก็สี่สี่เราโตได้โตกัน
ไอตัวกันนี่สิเป็นสองสี่ครับ
สี่สอง สองสี่
สองสี่หรือสี่สอง
เพราะว่ามันมันสี่หลายตัวเกินไปครับ
อ๋อสี่หลายตัว
สองสี่หรือสี่สอง
สองสี่ครับ
อ๋อสองสี่สองสี่คือตัวกันหนูหนูสิบ่เขียนบนเขียนล่างเลยเด้หนูสิเขียนร่วม
ครับ
ไปกลับ
มัน
กัน
บนล่างเลย
อันนั้น มันไอมันสี่หลายตัวเกินไป
จ้ะ
ครับ ก็เลยให้ตัวกันให้นำ
อยู่ในนี้มีตัวเน้นบ่
ตัวเน้นดีครับ ตัวเน้นมีหนึ่งสี่กับสองสี่ครับ
ค่ะ เอ้าไสบอกว่าสองสี่เป็นตัวกัน
เป็นตัวกัน แต่ว่าคิดว่ามันมันมีสิทธิ์มาทอกัน มันมีสิทธิ์หลายกว่า
กว่าสี่สามอืมจ้ะ
สี่สามครับ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยคิดว่าเป็นอาจจะเป็นสอง
เลขสามตัวบนมีแค่สองคู่
ครับ
เอ่อเลขสองตัวนี่เจ็ดสี่สี่สามหนึ่งสี่สี่สี่แล้วก็สองสี่นี่ให้ซื้อบนล่างมันบ่
ครับ
เอ่อเน้นเน้นเน้นตัวตรงมันบ่ค่ะพ่อ
เพราะว่า เน้นตัวตรงครับเน้นตัวตรง
อืมไปกลับบนล่างเอาแบบนี้เลย
ครับ
ไปกลับ บนล่าง
ย่านเพิ่นเล็งอีกจุดเดียวย่านเพิ่นนั่นผิดหวังอีก
ก็เลยบ่ก็เลยบ่บ่เขียนให้
แต่แต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องมักต้องมักเจ็ดสี่เลย
บ่แยก บ่แยกบนแยกล่างเนาะ แต่ว่ามันก็ต้องซื้อบ่ทุกตัวละตัวละห้าบาท
เนี่ย ตัวละห้าบาทตัวละสองบาท
ได้ เอ้าพี่น้องเอฟซี
เป็นรุ่นพี่น้อง
พอดีตำลาว วันที่เอาเอาเอาทีละกล่องก็ได้เอา วันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดลาวนะคะตำลาวเด้อค่ะเลขสามตัวเจ็ดสี่สามหนึ่งสี่สี่นะคะเลขสองตัวนี้สามารถไปได้บนล่างมีเจ็ดสี่ สี่สามหนึ่งสี่สี่สี่ตัวกันคือสองสี่แต่ว่าพอลี่บอกว่าเป็นตัวเน้นนะคะเน้นสองสี่กับหนึ่งสี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ เป็นแนวทางของ ลาวพัฒนา นะคะ
เราพัฒนา
ลาวพัฒนา
มันจะได้
จดไว้แคปหน้าจอไว้
มันจะได้เฮ็ดผิด
เดี๋ยวสิว่าเรื่องเลขไทยได้บ่เนี่ย
ที่ว่าอย่างนี้
มื้อนี้สิมาตามเลขสามตัวรัฐบาลไทย
ครับครับ
อ่ะพ่อรัฐบาลไทยตัวใด งวดวันที่หนึ่งฮะ
บอกเลยบ่ครับ บอกเลยบ่
เดี๋ยวหนูเขียนก่อน
ครับ
พ่อลี มันคลิปเดียวกันที่ว่ามันมีทอนทอนหนึ่งเป็นลาวทอนหนึ่งเป็นไทย งวดวันที่สิบ วันที่หนึ่งธันวา
แป๊บๆก็จะสิ้นปีเนาะจ้ะเนาะ
วันที่หนึ่ง
อ่ะแกไปอีกสวัสดี
แต่ก็สวัสดีปีใหม่อีกแล้ว
สวัสดีปีใหม่อีกปีแล้วแกไปอีกปีแล้วแม่น้องระดา บ่มีผู้ใดหนุ่มลงเนี่ยเนาะพ่อเนาะ แป๊บเดียว เมื่อนั้นพ่อให้รัฐบาลไทยให้เลขสองตัวถ้าหนูจำบ่ผิดหนึ่งหกมันบ่
แม่นครับให้หนึ่งหกไป
ได้ยินพ่อบอกว่าถ้าหนูมาตามเลขลาวมื้อนี้วันพุธนี่พ่อจะให้สามตัวบนของรัฐบาลไทยแม่นบ่แม่น้องระดาเขาจำ
ครับ
แม่นแม่นจ้ะ
บ่ผิดเด้เนาะ
แม่นครับ
เป็นเด็กสูตรสามตัว
รัฐบาลไทยสามตัวไว้ที่เฮ็ดเป็นเลขสูตรออกมานี่ มันได้ห้าห้าสองครับ
อืม ห้าห้าสอง
ครับ
ตัดมันบ่พอตัดเป็นห้าห้า กับห้าสอง แม่นบ่
ครับนี่แหละครับแม่นแม่น
หนูเขียนถูกบ่
แม่นครับแม่น
บ่ต้องเขียนกลับหรอกเนาะถ้าเขียนกลับมันจะเป็นหลายตัวเนาะ
บ่ครับ บ่ต้องกลับครับ
บ่บ่ต้องกลับ
ถ้าเลขสามตัวนี้หมุนคือ ห้าห้าสองสองห้าห้าหรือห้าสองห้าแบบนี้เนาะ
ส่วนมากที่ซื้อคือเลขเล่าแหม ห้าห้าห้าสองอย่างนี้ไหมครับ
ซื้อจังได อ๋อก็เนี่ยนึกว่าตัดให้แล้วห้าห้าห้าสอง
อ๋อครับ
รัฐบาลไทยพี่น้องมาเนี่ยอยู่ในคลิปเดียวกันรัฐบาลไทยสามตัวหางเดียวนะคะ เป็นห้าห้าสองนะคะ นะคะตัดให้แล้วห้าห้ากับห้าสองนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเอาที่ละกล้องเนี่ยค่ะ นะคะ เมื่อนั้นพอลี่หายไปหนึ่งหกมันเป็นเลขล่างเนาะ
เป็นเลขล่างครับ
ล่างก็ได้บนก็ได้แต่มีสองตัวเนาะมันนั้นเนาะหายแค่หนึ่งหกหนึ่งหกหกหนึ่งมื่อนี้หายสามตัวแล้ว
ครับ
ครับกำลังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่ออาลีนะครับ สำหรับผมไทยที่นี่สรุปครั้งหนึ่งนะครับ พ่ออาลีให้เลขลาว ปล่อยเลขไทย สามตัวหางเดียว วันที่หนึ่งธันวาคม หกเจ็ดนะครับ เพิ่งให้เลขลาวมานะครับ วันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับเพิ่งให้เจ็ด สี่สามนะครับถ้าเป็นสองตัวก็มี เจ็ดสี่สี่สาม หนึ่งสี่ สี่สี่กับสองสี่เนี่ยในที่ สองสี่กับหนึ่งสี่นะครับ เป็นเลขลาวนะครับ ถ้าเป็นเลขไทยนะครับเลขไทยเพิ่งให้มา สามตัวหางเดียว ห้าห้าสองนะครับ ถ้าเป็นสองตัวก็มีห้าห้าห้าสองนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับ สำหรับผมถ่ายคลิปนี้ ก็ยินดีฟังเสมนี้ พบนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ